สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมจะมาบอกตัวเลขความฝันของคุณครูครับครูทรัพย์ ถามว่าเป็นเลขต่องวดไหม ผมตอบออกจากปากผมเลยครับว่าเป็นเลขต่องวดของคุณครูครับ ก่อนอื่นครับ ขอแสดงความดีใจกับคุณครูและก็เพื่อนของคุณครูครับ แกรับทรัพย์เหมือนสมกับซื้อเลยครับ ได้เกือบ สองแสน บาท ซึ่งคุณครูครับเป็นคนฝันได้แค่ ห้าหมื่น คนฝันครับได้แค่ ห้าหมื่น ส่วนคนที่ได้แสนห้าก็คือเจ้าของรถครับ ผมอาจจะเอาคลิปย้อนหลังให้ทุกคนดูครับเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าบางคนอาจจะเห็นภาพ บางคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็ผ่านมาอยู่ครับงวดเมื่อกี้ครับคุณครูทรัพย์แกซื้อเจ็ดแปดนะครับ ตัวละหลายบาทอยู่ครับ และก็เพิ่นก็เล่าความฝันให้ให้หมู่เพิ่นฟังเนาะที่ว่าเป็นเจ้าของรถไอ้ทะเบียนรถลงท้ายด้วยเจ็ดแปดนะครับ เจ้าของรถครับเพื่อนของคุณครูครับ เขาก็ไปซื้อเยอะพอสมควรครับ แกบอกว่าแกได้เบ็ดเสร็จนะก็คือประมาณแสนห้าแต่คุณครูทรัพย์ครับ แกก็ไม่ได้ซื้อเยอะ แกได้แค่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แต่ก็ดีใจครับที่ว่าถูกเลขเจ็ดแปดครับ แกก็เน้นสี่เจ็ดแปดเหมือนกันนะ แกเน้นสี่เจ็ดแปดเลขสามตัวเหมือนกัน แต่แกก็ได้เป็นเลขล่างครับ ได้แค่เลขท้ายสองตัวครับเจ็ดแปดก็ยังได้เยอะเหมือนกัน ได้ สองแสน ครับ เพื่อนแสนห้าคุณครูห้าหมื่นแต่ก็ดีใจครับ ดีใจด้วย ฝันยามไหนครับ ออกทุกครั้งเลยครับ ปัดพ่อเบากันเนาะเป่ากันนะกบนาเอ้ย แม่ก็บ่อยากเชื่อดอกมันออกเจ็ดเก้าแล้วกันสิมาออกเจ็ดแปดเลขอีหยังสิมาออกเจ็ดแปดเนาะแล้ววะแต่มันก็ออกจริงๆครับ ความฝันเนาะอาจจะฝันแม่นไม่แม่น ผมก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าคนที่ฝันแล้วถูกเลข ก็ถือว่าได้โชคไป ส่วนคนที่ฟังอยู่ไม่ซื้อก็ไม่แปลกนะครับ คนที่ฟังอยู่เนี่ยไม่ซื้อนี่ก็คือไม่แปลกทำไม คนเท่าครับจะซื้อตามทุกทุกเจ้าก็เป็นไปไม่ได้ ก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบเลขตัวนั้นต่างหากครับ อย่างเช่นว่ากบนาว่าวเลขสิบคลิปยี่สิบคลิป จะซื้อตามทั้งสิบเจ้ายี่สิบเจ้าก็เป็นไปไม่ได้ครับ บางทีผมก็เห็นใจเนาะบางทีผมก็เข้าใจว่าจะซื้อตามคงไม่ไหว ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลขไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองครับ ส่วนคนที่ว่าเขาเป็นเจ้าของฝัน เขาก็ซื้อของเขาอยู่แล้วสินะครับ บางคนก็เข้าใจนะว่าอุ้ยไผไผสิซื้อตามไหวเนาะหลายพอปะนี่ คือต้องเข้าใจนะครับว่าคนเราฝันไม่เหมือนกัน มีสิบคนเล่าฝันคนละอย่าง แต่คนที่เล่าฝันเนี่ยคือเขาจะซื้อเลขของเขาเอง นั่นคือที่ไปที่มาของการถูกเลขนะครับ ประมาณนั้นครับ ผมเนี่ยเป็นเพียงแค่สื่อกลางที่ว่านำความฝันของแต่ละคนมาเล่าให้ให้ทุกคนได้พิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางให้เสียครับ ถ้าหากว่าเราชอบ อุ้ย เลขของคุณครูทรัพย์ลงท้ายด้วยสี่เจ็ดแปด อุ้ยมันตรงกับคู่นั้นเฮาเอาค่อยเลือกจ้ะนะครับ แต่ถ้าหากว่าหลายๆคนเฮาบ่มัก ก็ไม่เป็นไรเฮาค่อยไปเปรียบเทียบกับความฝันของคนอื่นก็ได้ นะครับเนาะนี่คือที่ไปที่มา คือมือนี้ครับ ผมมีตัวเลขที่จะบอกกับทุกคนครับ เป็นความฝันไหมเป็นความฝันครับ คือคุณครูครับเพิ่นฝัน ก็คือว่าฝันว่าไอ้ผีพระมาเคาะรถนะครับไอ้ลงท้ายด้วยสี่เจ็ดแปดนี่แหละ แล้วก็ก้อนเลขออกครับก้อนเลขออกที่ว่าเพื่อนของคุณครูครับ เพิ่นถือเลขแสนห้าเนี่ย เพิ่นกลับมาฝัน เพิ่นมาฝันว่ารถคันนี้เลยครับ รถคันนี้แหละ มันถอยชนบ้าน มันถอยชนบ้านของของของเจ้าของรถสี่เจ็ดแปดนี่แหละ เราก็เลยไปสื่อเจ็ดแปดอย่างหนักเลย ฝันวันเลขออกเลยครับ คือฝันคืนมัน ตื่นเช้ามาก็วันที่สิบหกเนี่ยนะครับ ตื่นเช้ามาวันที่สิบหกแกก็เลยคิดว่า เลขรถมันออกแล้วก็คือเลขท้ายเจ็ดแปดแกฝันว่าแกถอยรถครับมันชนบ้าน ชนบ่แห้งดอก แต่ว่าตั้งดังตึมครับ อ่าท้ายรถมันบุบ แล้วก็บ้านเนี่ยก็คือมันพังนิดหน่อย แกก็เลยมั่นใจว่า แกอาจจะถูกเลขงวดที่ผ่านมาก็คืองวดวันที่สิบหกมีนาเมื่อกี้ครับ แกก็ถูกจริงครับก็คือเจ็ดแปด แล้วแกก็ยังมั่นใจมากครับว่าเจ็ดแปดมันออกแล้ว ทะเบียนรถ หรือว่างวดวันที่หนึ่งเมษามันจะมาเลขที่บ้าน แกก็เลยคือเลยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขต่องวด ฝันต่องวดเลยนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งเมษาโอ้หนึ่งเอิมหนึ่งเมษาครับ ครูทรัพย์เพิ่นก็เอาเรื่องเล่าตัวเลขกับความฝันครับมาเล่าให้ผมฟัง ฟังดีนะครับเจ็ดแปดมันออกเลขท้ายของงวดวันที่สิบหกเมไอมีนาหกเจ็ดเลขที่บ้านครับ เพื่อนของคุณครู แกมั่นใจว่ามันน่าจะออกวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดเลขที่บ้านครับ เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ คือเลขที่บ้านเก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกครับ คือเลขที่บ้านของเพื่อนคุณครูทรัพย์ ฝันว่ารถถอยชนบ้าน เลขที่เลขรถออกแล้วเจ็ดแปดมันก็เหลือเลขที่บ้านคือเก้าเจ็ดหกแล้วก็แกก็บอกว่าเก้าเจ็ดหกก็จริงเนาะแกก็ไปกลับเล่นนะครับ อันนี้คือเลขของเพื่อนของคุณครูครับ แกบอกว่าเก้าเจ็ดหกเลขที่บ้าน ไปซื้อกันไว้ก็ได้ก็อาจจะเป็นเก้าหนึ่งหกจะสินะครับนะครับ แล้วก็แกก็ไปซื้อแบบกันอีกหน่อยนึง เพราะว่าเก้ากับหกบนตัวเดียวกันมันอาจจะเป็นสองหนึ่งหกจะสินะครับ แกก็ไปตีแบบนี้เพิ่มเติมใช่ไหมแต่แกมั่นใจมากครับว่าเลขที่บ้านคือเก้าเจ็ดหกเนี่ยไม่แน่ครับมันอาจจะมาเก้าเจ็ดหกก็ได้ ฝันต่องวดไหม น่าจะเป็นฝันฝันต่องวดฝันหัวงวดเลยครับ เรามึงครับคือตัวเดียวไม่เดียวคือเก้าเจ็ดหกกันก็คือเก้าหนึ่งหกแกก็ ตีแยกแยกเลขก็คือเป็นสองหนึ่งหกครับนี่คือ ตัวเลขของความฝันของเพื่อนครูทรัพย์ แกได้แสนห้าครับแกซื้อแค่เจ็ดแปด เจ็ดแปดครับเลขท้ายเจ็ดแปดแกได้แสนห้า ผมถามคุณครูว่า เพื่อนของคุณครูเนี่ย แกซื้อตัวไหนหนักๆแกก็ซื้อเลขสามตัวครับหนักๆเหมือนกันแต่แกก็เป็นเน้นเลขท้ายเนาะเพราะว่าฝันว่ารถถอยชนบ้านเลขท้ายมันเจ็ดแปด ซึ่งฝันเดียวกันกับของคุณครูทรัพย์เลยครับครูทรัพย์แกก็ฝันว่าผีเคาะรถเลขท้ายมันก็เจ็ดแปดตัวเดียวกันแกก็เลยมั่นใจแกก็เลยไปซื้อเพิ่มสินะแกก็ไปซื้อตอนแรกแกก็ไปซื้อตามฝันของคุณครูบัดพอมือไกลเลขออก แกก็มาฝันอีกปั๊บแกก็ไปซื้อเพิ่มเติมครับ มันก็เลยทำให้แกได้เงินเพิ่มเป็นสองเท่า งวดนี้ครับฝันต่องวดเม็ดเดียวหางเดียวครับแกบอกว่าแกจะซื้อตัวเท่าไหร่ อันนี้คือความคิดของเพื่อนของคุณครูนะครับ แกบอกว่าแกจะซื้อตัวละ อาจจะครึ่งหมื่น ก็แล้วแต่นะครับเนาะเพอเมื่อกี้แกได้แสนห้า งวดนี้ครับแกก็เลยอยาก เอาความฝันตัวนี้ครับมาแบ่งปันฝันแม่นไม่แม่นไม่รู้นะแต่ว่าฝันปุ๊บเลขออกปุ๊บก็คือเจ็ดแปดนั่นแหละงวดนี้เลขออกแล้วปั๊บก็มาฝันต่อ ก็คือ เจ็ด เก้าเจ็ดหกนี่แหละเรามาครับหนึ่งเมษายนหกเจ็ด ฝันต่องวด ฝันหัวงวดงวดนี้ครับไม่แน่ครับอาจจะมาก็ได้ ลองมึงครับหางเดียวไม่นี่ครับเก้าเจ็ดหกผมกะ ชอน้ำอยู่ได้เพราะว่าไม่แน่เนาะเจ็ดเก้าออกแล้ว เจ็ดแปดออกแล้วงวดนี้อาจจะออก เจ็ดหก <laughs> ก็ได้ครับผมขอให้นะครับโชคดีครับมันหมานเดี๋ยวรอความฝันของคุณครูทรัพย์นะครับเนาะอีกรอบนึงเผื่อมันจะตรงกันหรือว่าหากว่าครูฝันคุณครูฝันได้เลขไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม